โรงเรียนแก้งสนามนางพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา สังกัดกองการมัธยมศึกษา กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 324 หมู่ที่ 12 ตำบลแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา สีประจำโรงเรียนคือ ชมพู เขียว อักษรย่อชื่อโรงเรียน กสค ปัจจุบันบริหารง
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน นางศศิทองทวี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแก้งสนามนางพิทยาคม วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ 2. นางสุภาพรเกตนอก ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 3. นายธนวัฒน์อาวุธนอก ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 4. นางสาวรุจิราจันศรีหา ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 5. นายอนุชาสุขปีรดา ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 6. นายคมกฤษสอนยิง ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 7. นางสาวจิตรชดาปุราฐานัง ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 8. นายณัฐพงษ์ทิพย์โพธิ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ 9. นางสาวสุรีพรพิรักษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 10. นายรัฐพลการพิรม ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 11. นายวาริศแสงพรหมศรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา 12. นางสาวบันทิตานิตอำนวยผล ตำแหน่งพนักงานราชการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์
นางสาวศันสนีย์ เมนขุนทด พนักงานราชการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
13 นางสาวพันธิพาวรรณพงศ์ ตำแหน่งธุรการโรงเรียน 14 นายสมควรจันบัวลา ตำแหน่งนักการภารโรง
นางสาวพันธิพา วรรณพงศ์ ธุรการโรงเรียน นายสมควร จันทร์บัวลา ลูกจ้างประจำ นักการภารโรง
ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวน 66 คน
โรงเรียนแก้งสนามนางพิทยาคม จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งให้มีความสามารถหลากหลาย และมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความประพฤติดี มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนอย่างมีความสุข ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนแก้งสนามนางพิทยาคม บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตดี มีคุณธรรมนำการเรียนรู้ อยู่ในสังคมโลกได้อย่างเป็นสุข จากการทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจ นำโดยผู้อำนวยการศศิทองทวี ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนแก้งสนามนางพิทยาคม ตลอดจนการได้รับความอนุเคราะห์ สนับสนุนจากผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่วนราชการ และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนแก้งสนามนางพิทยาคม มีผลการปฏิบัติงานนำมาซึ่งความภาคภูมิใจหลากหลายกิจกรรม ได้แก่ การพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการ โรงเรียนแก้งสนามนางพิทยาคม ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอน พัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการ PLC ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ส่งเสริมผู้เรียนตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข จากการดำเนินการส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลด้านวิชาการในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 9 รายการ ได้รับรางวัล 8 รายการ คิดเป็นร้อยละ 89 ได้แก่ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพลายเส้น ระดับชั้นมัธยมปลาย รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมปลาย รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทชาย ระดับชั้นมัธยมต้น รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมต้น รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นมัธยมปลาย รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ระดับชั้นมัธยมปลาย รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมต้น รางวัลเหรียญชมเชย การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมต้น การพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะกีฬา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีสุขนิสัยและรักการออกกำลังกาย โดยส่งเสริมเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาต่างๆ ทำการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ นักเรียนได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมคัดเยาวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่กรุงเทพมหานคร ชนะเลิศกีฬาเปตอง รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี รายการอุดมทรัพย์โอเพ่น อำเภอวังน้ำเขียว รองชนะเลิศอันดับ 2 เปตองรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี รายการชุมพวงโอเพ่น อำเภอชุมพวง รองชนะเลิศอันดับ 2 เปตองรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี รายการโชคชัยสามัคคีโอเพ่น อำเภอโชคชัย การพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เห็นคุณค่าของตนเอง มีจิตสาธารณะที่มุ่งทำประโยชน์และสร้างสิ่งที่ดีงามในสังคม และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข โดยจัดกิจกรรม ค่ายคุณธรรม เข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน วันลอยกระทง วันเด็กแห่งชาติ วันสำคัญต่างๆ จากการดำเนินการส่งผลให้เด็กชายสุภกรไขกันหา ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ในโอกาสโคราชครบรอบ 555 ปี ประเภท สืบทอดงานศิลปหัตถกรรม และสิ่งแวดล้อมจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม การส่งเสริมทักษะอาชีพและการหารายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนแก้งสนามนางพิทยาคม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีทักษะอาชีพ มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพ เห็นคุณค่าของอาชีพสุจริต ตลอดจนเห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ โดยโรงเรียนได้จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และโครงการหารายได้ระหว่างเรียน ได้แก่ หน่วยการเรียนรู้ขนมและเบเกอรี่ หน่วยการเรียนรู้งานช่าง หน่วยการเรียนรู้ขายสินค้าออนไลน์ และหน่วยการเรียนรู้ปลูกผักไฮโดรโปนิก โดยให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสร้างประสบการณ์ตรง สร้างรายได้ และสร้างความประทับใจให้แก่ผู้เรียน จากผลงานและรางวัลที่ได้รับ ส่งผลให้โรงเรียนแก้งสนามนางพิทยาคม เป็นสถาบันที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันที่มุ่งสร้างผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม มุ่งสร้างประโยชน์ และสิ่งที่ดีงามแก่สังคมต่อไป